ครับ กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมสุรพงษ์ อึ้งอัมพรวิไลหรืออดีตสสห้าเขตหนึ่งจังหวัดปทุมธานีครับ พี่น้องชาวเสื้อแดงที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้เป็นการปราศัยใหญ่นะครับของจังหวัดปทุมธานีนะครับเราต้องการนะครับแลนด์สไลด์ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้พี่น้องคงทราบดีว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันชี้ชะตานะครับของประเทศไทยว่าเราจะเลือกพรรคเพื่อไทยฝ่ายประชาธิปไตยหรือฝ่ายอำนาจทางรัฐบาลที่ผ่านมาครับ ครับพี่น้องครับผมเองนั้นนะครับวันนี้ต้องขอแนะนำตัวนิดนึงว่าผมสุรพงษ์สุรพงษ์ อึ้งอัมพรวิไลหรืออดีตสสห้าเขตหนึ่งจังหวัดปทุมธานีนะครับได้รับการเลือกตั้งมานะครับห้าสมัยติดต่อกันนะครับเลือกตั้งมาเจ็ดครั้งโมฆะสองครั้งเป็นสสมาห้าสมัยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการมาหนึ่งสมัยวันนี้เราพร้อมแล้วนะครับที่จะนำพาจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยนำพรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศชาติของเรานะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศชาตินะครับเพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนในประเทศชาติของเราโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีของเราวันนี้โดยเฉพาะพี่น้องชาวเพื่อไทยมาอย่างกันอุ่นหนาฝาคั่งเลยใช่ไหมครับ พี่น้องครับวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกพรรคเพื่อไทยพร้อมกับผู้สมัครพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้องครับ ในอดีตที่ผ่านมาพี่น้องคงทราบดีว่าในขณะนี้นะครับไม่ว่าด้านเศรษฐกิจนั้นตกต่ำตกสะเก็ดจนพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าโรงงานอุตสาหกรรมนะครับผู้ประกอบการบริษัทห้างร้านได้ปิดตัวลงอย่างมากมายใช่ไหมครับ พี่น้องครับเมื่อโรงงานอุตสาหกรรมปิดตัวลงนะครับบริษัทห้างร้านปิดตัวลงส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงานนะครับต้องถูกจ้างเลิกงานเป็นเรือนแสนคนครับ พี่น้องครับวันนี้นะครับเศรษฐกิจตกต่ำสร้างความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับประกอบกับข้าวยากหมากแพงนะครับสินค้าทางด้านพืชผลการเกษตรตกต่ำนะครับ ค่าครองชีพสูงขึ้นมันสวนทางกันโดยชัดเจนเลยนะครับพี่น้องหาเช้ากินค่ำนะครับทำพืชผลทางด้านการเกษตรนะครับราคาพืชผลทางด้านเกษตรนั้นตกต่ำนะครับสร้างความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดวันนี้ทำอย่างไรที่พี่น้องประชาชนจะต้องตัดสินใจว่าเลือกพรรคไหนบุคคลใดกลับมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีของเราพี่น้องครับรัฐบาลที่ผ่านมานะครับทุกสภาพพื้นที่พี่น้องคงเห็นว่านะครับยาบ้านั้นเกลื่อนเมืองทุกพื้นที่นะครับสร้างความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนนะครับลูกหลานเราออกไปเรียนหนังสือลูกหลานเราออกไปประกอบอาชีพนะครับนอกบ้านกลับมาเวลา ตอนคืนต้องระวังตัวรัฐบาลไม่สามารถที่จะปราบยาเสพติดให้สิ้นซากไปจากประเทศไทยได้ นะครับพี่น้องครับวันนี้พี่น้องต้องระหวาดระแวงเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดที่เกลื่อนทุกสภาพพื้นที่ในประเทศไทยแต่รัฐบาลที่ผ่านมาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาทางด้านยาเสพติดให้กับพี่น้องประชาชนนะครับท่านจะเห็นเลยว่าจากทีวีจากสื่อมวลชนจะเห็นเลยเลยว่าลูกนั้นฆ่าคุณพ่อฆ่าแม่ฆ่าลุงป้าน้าอานะครับอาชญากรรมเกิดขึ้นทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับวันนี้เราถึงเวลาแล้วนะครับที่พี่น้องประชาชนจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับผลักดันพรรคเพื่อไทยกลับมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับแล้วก็เลือกคนของพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีในแต่ละเขตไม่ว่าเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่เขตห้าเขตหกเขตเจ็ดนะครับถ้าพี่น้องวันนี้รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับตามที่ผู้สมัครบางท่านไปบอกว่านะครับจะมีพรรคบางบางพรรคนะครับบอกว่าจะซื้อเสียงหัวละห้าร้อยนะครับผมถามพี่น้องประชาชนพี่น้องรับไหมครับ แต่เราไม่เลือกนะครับบุคคลมาซื้อสิทธิ์ขายเสียงพี่น้องครับวันนี้เราต้องการแลนด์สไลด์เท่านั้นเองนะครับเลือกทั้งคนทั้งพรรคกลับมาบริหารประเทศชาติมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศชาติวันนี้เก้าปีเต็มๆนะครับจากห้าปีแก่จากการปฏิวัติรัฐประหารนะครับสี่ปี จากการเลือกตั้งนะครับการบริหารของพรรคพลังประชารัฐนะครับ ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็ชาติไทยพัฒนาบริหารอย่างไรทำให้หนี้สินของประเทศชาติหนี้สาธารณะสูงขึ้นนะครับเป็นสิบล้านล้านบาทแล้วพี่น้องครับบริหารประเทศชาติไม่สามารถที่จะหาเงินตราจากต่างชาติเข้าสู่ประเทศไทยได้มีแต่ใช้เงินอย่างเดียวนะครับเมื่อบริหารประเทศชาติเงินไม่พอก็กำหนดพรบเงินกู้พรบพระราชกำหนดเงินกู้กู้อย่างเดียวกู้จนประเทศชาติวันนี้เป็นหนี้สิบล้านล้านบาทแล้วพี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่ละท่านเป็นหนี้สาธารณะร่วมหัวละสองแสนบาททุกคนวันนี้ทำอย่างไรถึงเวลาหรือยังที่พี่น้องประชาชนนะครับจะต้องออกไปเลือกนะครับพรรคเพื่อไทยคนของพรรคเพื่อไทยกลับมาบริหารประเทศชาติแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศชาติของเราต่อไปนะครับผมเองวันนี้นะครับจึงขอกลับ วิงวอนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีเลยว่าสิบสี่พฤษภาคมนะครับหกหกตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกคนของพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยกลับมาอย่างถล่มทลายเพื่อกลับมาบริหารประเทศชาติของเรานะครับสร้างความอยู่ดีกินดีสร้างความมั่งคั่งนะครับและยั่งยืนให้กับประเทศชาติของเราต่อไปในอนาคตนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ผมเองนั้นมองไปนะครับมองไปด้วยนะครับ ลานที่ตั้งอยู่หน้าเวทีนะครับพี่น้องนั่นถนัดจริงๆนะครับประกอบไปด้วยคนเสื้อแดงและก็มีจิตใจทางด้านประชาธิปไตยจริงๆที่มาร่วมฟังคำปราศัยนะครับของพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะครับวันนี้ผมเองนั้นต้องขอกราบขอบคุณพี่น้องชาวประชาธิปไตยทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องที่รักพรรคเพื่อไทยนะครับและติดตามทางโซเชียลนะครับมากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งมาให้กำลังใจกับผู้บริหารของพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยในวันนี้และให้กำลังใจนะครับผู้สมัครสสเขตหนึ่งถึงเขตเจ็ดนะครับเพื่อต้องการแลนด์สไลด์ในจังหวัดปทุมธานีถ้าพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีอยากให้พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งคนทั้งพรรค